ศัลยกรรมที่ดาราวัย 50 ทำแล้วปังมากที่สุด แน่นอนนะคะ เมื่อถึงวัย 50 กว่าค่ะ จะมีปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อย อันนี้ต้องบอกก่อนค่ะว่าเป็นการรวบรวมจากหลาย ๆ ที่ แปะ reference ไว้เผื่อใครสนใจไปตามได้ค่ะ มาที่คนแรกคุณแก้วอภิรดีในวัย 59 ค่ะ คุณแก้วได้ดึงหน้าและคอเป็น full face lift มีเติมไขมันหน้าเด็กนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ออกมาดูดีมาก ๆ เลยค่ะ หลังจากดึงหน้ามาได้เข้าที่แล้วก็นึกว่าเป็นสาวเกาหลีในวัย 30 กว่าค่ะ มาที่คุณแหม่มจินตหราในวัย 60 ปี ได้ดึงหน้าคอดูดไขมันกรอบหน้า ได้แก้ไขหนังตาตกรวมถึงการเติมไขมันค่ะ ซึ่งออกมาสวยดูลดอายุและดูสมวัยมากๆค่ะ มาที่คุณแหม่มสุริวิภาในวัย 58 ปี ได้ดึงหน้าคอฉีดไขมัน ตัดหนังตาล่างเก็บเหนียง ตัดไขมันกระพุ้งแก้ม เก็บปีกจมูก ซึ่งผลลัพธ์ในแต่ละที่นะออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจมากๆค่ะ เป็นอีก option หนึ่งในปัจจุบันที่สามารถลดอายุได้จริง ๆ ถือเป็นการผ่าตัดใหญ่ต้องดมยาสลบ เพราะฉะนั้นแนะนำทำที่โรงพยาบาลที่มั่นใจและปลอดภัยค่ะ มีใครอยากผ่าตัดดึงหน้าบ้างไหมคะ ยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กัน